พ่อครับสร้างพลายทองใบนี่อายุจะปีแล้วพ่อ
สร้างสี่สิบแปด
ตอนนี้สี่สิบแปดปีแล้วมั้
ยาวพอถึงดิน
เกือบถึงดินไปเลยที อ๋อโถ
ห้าปีตัดเทื่อหนึ่งห้าปีตัด
ห้าปีตัดทีหนึ่งมันเนาะนี่ อืม มาตัดมันเกิดมาสีกัน
จะถึงดินที่ไปบ่ได้
มันก็ถึงดินไปบ่ได้เห็นบ่มันค่ำมันวะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนครับ อาจสิบ่ได้บ่ได้พ้อกันเกือบเดือนแล้วนะครับสำหรับการเฮ็ดคลิปนะครับ วันนี้ อ่าสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งสัตว์เลี้ยงแปลกๆและหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยสัตว์เลี้ยงยังที่แปลกแต่ว่านะครับ สัตว์เลี้ยงที่ หลายหมู่บ้านไม่ค่อยได้เลี้ยงเป็นอาชีพแต่ที่นี่เขาเลี้ยงกันครับ จะเป็นอะไร เดี๋ยวเฮาสีเบิ่งกันนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่น่าดูน่าชม น่าสนใจด้วยนะครับน่าสนใจด้วยนะครับพื้นที่ของอีสานบ้านเฮาครับตอนนี้ กำลังเขากำลังเขียวนะครับกำลังเขียว สัตว์ที่ว่าแปลก และเป็นอะไร เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องก็จะเห็นนะครับผมนะครับว่า สิ่งสิ่งนั้นคืออะไรครับแปลกด้วย แล้วก็เป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดของแถวแถว แทบจะบอกว่า ในประเทศไทยก็ได้นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะฮะ เดินทางมาใกล้สิฮอดแล้วครับ โอ้แถวนี้ อัตลักษณ์ของเขาคือ เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นี่แหละอัตลักษณ์เขานะครับ เดี๋ยวผมขับรถไปจังหน่อยหนึ่งพี่น้องนะครับ ก็น่าจะถึงแล้วที่ที่ว่ามีสัตว์แปลก ที่เขาเลี้ยงกันในหมู่บ้าน คืออย่าง นะครับ ล่อลุ่นน้ำกันครับพี่น้องนะครับแต่สิบอกว่า ใหญ่ที่สุด เลยก็ว่าได้นะครับ <laughs> เออ มาถึงแล้วครับ เรามาถึงแล้วโลกของช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ หมู่บ้านตากลางครับพี่น้องนะครับที่ผมพาพี่น้องเข้ามาเมื่อนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านที่ เขาบอกว่าที่นี่เลี้ยงช้าง เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ พี่น้องเขาก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนกับช้างที่เยี่ยมกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ ให้พวกเราได้เห็นให้พวกเราได้ชม นั่นก็คือ ช้างที่มีงายาวที่สุดในประเทศไทยถึงแล้วครับที่นี่เขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่ มีการเลี้ยงสัตว์ที่แปลกที่สุดนะครับเมื่อกี้ก็ไปในหมู่บ้านครับ กระเทียนก็เจ้าเลี้ยงสร้างนะครับไว้ ในเฮือนในซ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้ายางเข้าไปเบิ้งนะครับ เนี่ยนะครับคือ ถ้าใครเคย เคยเห็นนั่นก็สิเป็นอันนึงครับเป็นเรียกว่าเป็นช้าง ช้างแฝดนะครับคู่แรกของ เราก็อยู่ที่นี่แหละนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในเดินดูเข้าไปเรื่อยนะครับจะลองเดินเข้าไปดูนะเดี๋ยวติดต่อทางเจ้าที่เขานิดหนึ่งครับ เห็นไหมครับ สร้างเขามาจากหมู่บ้านครับผมมานี่โอ้ สุดยอดสุดยอด ตัวใหญ่ตัวละเนาะ <laughs> เมื่อกี้สอบถามครับคุณแม่ที่อยู่ข้างหน้าครับท่านบอกว่า เขาอนุญาตให้เราเข้าไปข้างในได้แล้วก็ ถ้า ไม่อยากเดินก็ขับรถเข้าไปได้นะครับเห็นไหมครับ เขาเข้าไปแล้ว ผมก็สิเข้าไปให้กันครับเมื่อนี้ <laughs> เออตามแบบฉบับของเราครับบ่าวอีสานพากินพาเลาะครับพี่น้องนะครับ ได้เห็นช้างตัวใหญ่ๆนะครับ นี่แหละครับคือหมู่บ้านที่เขาเจ้า เลี้ยงสร้างครับ เป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงสร้างเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงประจำครอบครัว นะครับที่เราเห็นนี่นะครับหลายหมู่บ้านนะครับหลายหลายเฮือนนะครับเห็นปะ หนึ่งกับแมนครับห้างกับแมนท่านนี่กับแมนเบิดครับ นี่ครับโอ้นี่เห็นปะครับ เลยมาเห็น เห็นสร้างครับโอ้ตัวแต่ละตัว ตัวใหญ่ครับพี่น้องนะครับ คุณเห็นปะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาเจ้าบอยู่ผมกับว่ากล้าเข้าไปไม่ได้นะครับอันตรายครับเพราะว่า สามมันกับพิษกินไปนี่กันนี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้สุดยอดสุดยอด แต่ละบ้านเขาเห็นนี่ นะครับเห็น ข้างในก็เห็นนะครับนี่ ข้างในก็มีสางกันนะครับข้างใน นะครับด้านนี้ ด้านนี้ก็มีครับมีเกือบทุกครัวเรือน นะครับเห็นไหมครับ มันเป็นอะไรที่เราดูแล้วมันเออมันแปลก <laughs> มันแปลกที่ ส่วนมากสัตว์เลี้ยง ตามบ้านเฮานะครับ ก็ที่เป็น เอ่อเป็นงัวเป็นควายเนี่ยนะครับแต่ว่าอยู่นี่นี่ สัตว์เลี้ยงนี่เป็นนี่เลยครับ <laughs> อันนี้โมแมนนะครับ อันนี้ไม่ให้เขาให้อะไรเขาคือพวกนั้นครับสามตัวสี่ตัวนะครับ โอ้ อ่ะเดี๋ยวเขายามมือห้าหมุนตัวนะครับ เดี๋ยวเดินไปทางนู้นนี้เราก็จะเห็นเช่นเดียวกันนะครับ มีช้างนะครับโอ้ มีหลาย เลี้ยงทุกครัวเรือนเลยครับด้านในก็แม่นนะครับ ด้านในนู้นก็แม่นครับ ที่เราเห็นนี่นะครับแล้วก็ รถสิบล้อหรืออย่างนี้เขาเจ้า เอาไว้เนี่ยก็คือไปถ่าขนสร้างไป นะครับไว้ขนช้างนะครับ เออมันก็เป็นอย่างที่มันแปลกตาเด้พี่น้องครับ บอกว่าอย่างก็เบิ่งเนี่ยอยู่นะครับผมก็อยากเห็นพี่น้องครับ วิถีชีวิตของคนกับช้างที่มัน ที่เขาเจ้ามาอยู่กันเนี่ยนะครับ โอ้ อืม นี่แหละครับ อยู่เฮียนก็สิมีรถ สิบล้อคันหนึ่งเนี่ยไปแต่คนสร้างนะครับไปแต่คนสร้างย่ำไปย่ำไปไปนี่นะครับ แล้วก็นี่ครับ โอ้ โอ้แต่เสียบเนาะ <laughs> มันกำลังหักกินอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวให้เบิ้ง ให้เบิ้งทางอื่นนะครับเบิ้งหลังอื่นน้ำนะครับให้ให้สร้างกินครับ ผมไปติดตั้ง แบบบ้านเฮานะครับง้อกล้วยแต่ว่าเห็นอยู่นี่ เลี้ยงช้างเป็นสัตว์เลี้ยงประจำหมู่บ้านประจำบ้านน้ำนะครับโอ้ย เห็นไหมครับผมกำลังกิน โอ้โห ตานี่ เขาซื้อบัตรอยู่นี่ก่อนสิครับแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อเขาจังยางเข้าไปเบิ่งได้สิครับ
แม่นเบิ่งได้ครับร่วมการแสดงของช้างน้ำครับ
เขาการแสดงเขาจะม่วงครับปะ
ร้อยสองครับผมกำลังเริ่ม
กำลังใช่ไหม ไม่ผมท่านบ่นี่
ท่านครับขี่ขี่รถออกไปสื่อทั้งหมดแล้วก็ได้ เขาวัดรั่วสีส้มๆนะครับ
อ๋อทางพุ่นดิครับ
งั้นครับตรงมานี่เลย
เพิ่นเพิ่นแสดงอยู่หม่องไหนครับแสดงทางพุ่นดิ
แม่นครับอาคารคุณนะครับ
อ๋อลงแสดงช้างมาครับ
ซื้อๆนี่ก็ได้ครับเนี่ยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาสั่น มันพี่พี่เพิ่นแสดงโดนมาจากนาที ชั่วโมงหนึ่ง โอเค พี่ถามก่อน สร้างตัวใดที่ที่เขาเจ้าวานง่วงเงาเงาที่เขาไปไปเป็นพรีเซนเตอร์ของเบียร์เห็นไหม
อ๋อเบียร์สร้างซื้อท้องใบครับ
ครับ เรียนตรงไปอีกไหมครับ
ครับอยู่ใกล้ๆลานแสดงครับหลังคาสีเขียวครับ
หลังคาสีเขียวโอ้โอเคครับพี่ครับครับ
เรียกแม่นี่เจ้าเด้
เรียกก๋วยเตี๋ยว เรียกปลาเลี้ยวเลย
ห้าสิบบาท
สิบ่มีเงินแม่ที่แม่ให้เงินมาอยู่มาเพิ่นก็ตาม
โอ้ เดี๋ยวครับขออนุญาตตั้งไว้ด้วยครับ นี่ครับคือบัตรที่จะเข้าชมนะครับ ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาท เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ช้างที่มีงายาวที่สุด เขาเรียกว่ายาวที่สุดในประเทศไทยบ่เนอะ
ทองใบใช่ไหม
ตาที่ ตัวนี้เนี่ยที่ที่ง่าวเง่าอยู่ไหม
ค่ะแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ที่สุดในประเทศไทย
ไม่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ที่สุดในประเทศไทยอยู่ไส
มีตัวอยู่ข้างนอกก็มีค่ะ
ข้าง อยู่
อันนี้อันนี้อยู่เขาจะผูกไว้ที่บ้านนะคะ
ที่
จ้ะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นโฆษณาเบียร์ช้างอะค่ะ
อ๋อตัวนี้คือตัวที่โฆษณาเบียร์ช้าง
ใช่พลายทองใบ
อ๋อพลายทองใบเนี่ยเนาะ
ค่ะ ควานก็ชื่อคุณตารุ่น
อ๋อ ตารุ่นดิ
จ้ะ
คนอยู่บ่ล่ะ
น่าจะอยู่นะคะ
อาจจะอยู่ยุ่นบ่อ๋อแต่ว่าตัวใหญ่สุดนี่คืออยู่ข้างนอกก็มี
จ้ะเข้าไปดูได้เลย ก็ก็มียาวกว่านี้ก็มีค่ะแต่แต่ถ้าเขาแต่นี่ค่าเขาไม่ตัดก็ยาวค่ะแต่ก็คือเขาเหมือนเหมือนเราเขาก็ต้องตัดอะค่ะเพราะว่ามันไอ้นี้กันแล้วมันสีกันแล้วอะ
แต่ตัวนี้ มันหมอมันสีกัน
ใช่ค่ะเขาต้องตัด
อ๋อครับอ๋อขอบคุณหลายครับ อันนี้เขาเริ่มกี่โมงครับการแสดง
บ่ายสองค่ะ
บ่ายสองน่าจะเริ่มแล้ว นะครับกำลังจะเริ่มครับ ก่อนที่การแสดงจะเริ่มนะครับ ผมสิพาพวกเขามาเบิงช้างที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเบียร์ช้างครับ เป็นช้างชื่อได้ว่างายาวมากนะครับ นี่ครับ ใครไม่เคยเห็นคือ ช้างพลายทองใบนะครับ ตัวนี้ ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ อายุ สี่สิบแปด ปีสูง สามเมตรแปดสิบ เดี๋ยวเขาจะไปหาเจ้าของสร้างครับ มายังหาเจ้าของสร้างจะเข้าก่อน แม่ครับสวัสดีครับ แม่ขออนุญาตเบื้องสร้างด้วยครับเด้อ นะครับไป มาครับมาย่างไปนี่เลยเนาะ นี่นะครับ
เต็มท้องก็ขี่ออก
โอ้ ว้าว อืมอืมอืม อันนี้ อันนี้ตัดตัดง่าออกสิครับพ่อ
ครับ
อ๋อสมบัติง่ามันสีกันครับ
งามันยาวหลายก็ถึงดิน
ง่ามันยาวหลาย อันนี้อันนี้มันพอรุ่นมานี่
ครับ
นั่นครับนี่คือเจ้าของสร้างตัวนี้ครับ ช้างพลายทองใบนี่นะครับ คันเว่าแล้วครับปิดแมสนั่นเป็นไงบุนี่ก็ยังมันบอกเต็มปากเต็มคำนี่แหละ เปิดแมสนะครับเปิดแมสบอกครับมาเบิ้งมันนะครับเป็นช้างที่ชื่อว่า งายาวพอสมควรครับแล้วก็ ที่เขาจอดตัดออกว่ามันสีกันครับมันสีกัน พ่อครับสร้างพลายทองใบนี่อายุจะปีแล้วพ่อ
สร้างสี่สิบแปด
ตอนนี้สี่สิบแปดปีแล้วมั้ย
ครับ
โอ้ งาเงาสุดๆของเขาตอนตอนที่พันตัดนี่เงาอะไรไปไหนพ่อ
เงาที่ เงาพอถึงดิน
เกือบถึงดินไปเลยที อ๋อ
ห้าปีตัดทีหนึ่งห้าปีตัด
ห้าปีตัดทีหนึ่งมันเนาะนี่
ครับ
อืม
มัน
มาตัดมันเกิดมาสีกัน
จะถึงดินที่ไปบ่ได้
มันก็ถึงดินไปบ่ได้เห็นบ่ มันค่ำมันวะ <laughs> โอ้ ปาดครับเพิ่นว่าหาปีตัดเทื่อหนึ่งครับ เอาละ
ตัดเทือละศอก
ตัดเทื่อละศอกกันมาครับ
แต่ต้นตัดออกไปเนี่ยมันถึงสามเมตรแล้ว
โอ้ที่ตัดออกไปเนี่ย พอสามเมตรแล้วมั้ย
สามเมตรแล้ว
พอแล้วว่าเกือบสามเมตรแล้วครับที่ตัดออกไปนี่นะครับ
ตัดออกสามเมตรแล้วสูงโตโตโต
มันนี่
เจ้าของอยู่เจ้าของเขาเนี่ย
อืม โอ้อ่ะ เดี๋ยวสักครู่ครับเขาขอไปเบิ่งการแสดงสามกันพี่น้องครับแต่ว่าตัวนี้พี่น้องเขาได้เบิ่งสร้าง ตัวนี้ที่ชื่อว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของ เบียร์ยี่ห้อหนึ่งครับ <laughs> เบียร์ยี่ห้อหนึ่งเนี่ย
เบียร์สั่งเบียร์สั่ง
เออเบียร์สั่งว่าแล้วว่านะครับให้เขาเบิ่งกันจากนิดหนึ่งครับได้ดู ได้ดูได้เห็นนะฮะด้วยกันนะครับ โอ้โหตัวใหญ่มาก โอเคครับเดี๋ยวเราจะ เราจะไปข้างนอกครับไปชมการแสดงช้างครับไป ท่านได้เห็นแล้วเนาะช้างที่งายาวมากครับ งาช้าง ไปครับทางหุ่นครับ